ครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มาทำการเกี่ยวข้าวเหนียวกก6ต้นเตี้ยน่าน59นะครับ ก็ พื้นที่1ไร่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวนวดคอรวงญี่ปุ่นคันนี้นะฮะ ก็ยังเหลือข้าวแหลมๆลอยๆนะครับบริเวณขอบแปลงนี้นะฮะ รวมไปถึงฝั่งนู้นนะครับที่มันมีน้ำ ผมไม่กล้าลงไปเกี่ยวเนาะ น้ำเสียจากบ้านหลังนู้นมันไหลลงมานะครับ ก็เลยยังไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ใช้ระบบ autopilot อยู่นะครับ ระบบเดินอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ วิ่งได้ด้วยตัวเองนะครับ แปลงนี้ ทำผลงานนะครับผลผลิตนะครับไปได้ ตอนนี้34อยู่ในลานนะครับ34กระสอบอยู่ในลาน35สอบนั้น แล้วก็36สอบนี้ ยังไม่รวมข้าวที่อยู่ริมๆนะครับ กับข้าวที่อยู่ ต้นนู้นนะครับ ก็เกือบแตะ40นะครับเกือบแตะ40กระสอบในพื้นที่1ไร่นะครับข้าวสดนะครับ ข้าวสดก็ได้ประมาณนี้เนาะ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลงเกี่ยวอีกหนึ่งแปลงนะฮะที่อยู่ด้านขวาของผมนี้นะครับ แปลงนี้นะฮะ จะทำการเกี่ยว นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับว่าจะได้อะไรยังไงจะได้กี่กระสอบต่อวัน เราจะนับเป็นกระสอบกันเนาะ ไปครับ ครับผมก็ ทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวกก6ต้นเตี้ยน่าน59ด้วยรถเกี่ยวนวดคอรวงมือ2ญี่ปุ่น นะครับ ก็ จากที่เมื่อเช้านะครับ ทำการเก็บเกี่ยวไปเนาะ นะครับ มาดูผลงานครับมาดูผลงาน พื้นที่แปลงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ น่าน59เพียวๆนะครับ ประมาณ 2.2 ไร่นะครับ2ไร่2งาน นะครับ2ไร่เกือบ3มาแหละนะครับ พื้นที่ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เวลาในการเกี่ยวแปลงนี้นะฮะ2วันนะครับ2วันเต็มๆนะครับ2วันเต็มๆก็ เริ่มตั้งแต่เช้าเมื่อวานนะครับประมาณ10โมงนะครับเริ่มสายหน่อย นะครับเพราะว่าข้าวเปียกเนาะโดนหมอกก็เริ่มสายหน่อย ก็จนถึงวันถัดมานะครับ ประมาณ4โมงเย็น ก็เสร็จนะครับพื้นที่ 2.2 ไร่2ไร่2งาน นะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้วแปลงนี้นะครับแปลงนี้นะครับได้ข้าว นะครับข้าวเปียกนะครับข้าวเปียก71กระสอบนะครับ71กระสอบนะครับ ข้าวเปียก71กระสอบโดยประมาณนะครับก็ ของ เต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ ข้าวอยู่บนรถเกี่ยวเนาะ มันก็ บรรจุ เต็มไม่ได้มากเนาะ นะครับเป็นข้อจำกัด นะครับก็ขนขึ้นลานครับขนไปตาก นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าข้าวที่เกี่ยวออกมาแล้วนะครับมีสิ่งเจือปนเยอะไหมนะครับมีเศษฟางคงฟางข้าวเยอะหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องข้าวหล่นนะครับ ผมมองว่าไม่เป็นปัญหานะครับเป็นธรรมดานะครับ ข้าวไม่ได้หล่นอะไรมากมายนะฮะก็เป็นข้าวลีบที่เครื่องเป่าออกมาเนาะ นะครับ ครับอันนี้ก็มาลุยอีกแปลงหนึ่งครับเวลาที่เหลือ นะครับจาก4 โมง กว่านะครับ ก็ได้อยู่2แถวค่ำแล้วก็เลยจะเลิกนะครับ ก็ดีครับ เครื่องเกี่ยวของตัวเองอยากเลิกตอนไหนก็เลิก <laughs> อยากทำตอนไหนก็ทำแต่ว่าก็ต้องเร่งหน่อยไม่งั้นข้าวจะกรอบ น่าน59คั่ว ค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนิดนึงนะครับถ้าปล่อยให้ข้าวแบบสุกเต็มที่สุกจัดๆเนาะ นะครับข้าวจะร่วงหล่นง่ายนิดนึงก็ต้องระวังเนาะก็เก็บเกี่ยวในระยะพับพลึงจะดีที่สุดเนาะนี่ครับ ใบของผมยังเขียวอยู่เลยนะครับบางส่วนเนาะ ก็ เมล็ดอยู่โคนรวงก็ ยังมีเขียวบ้างเม็ด2เม็ด3เม็ดนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระยะพับพลึงนะฮะ ก็น้ำหนักดีที่สุดนะฮะเกี่ยวช่วงนี้นะครับอันนี้ตอนนี้มืดแล้ว มองไม่ค่อยชัด นะครับจากที่ตอนแรกซื้อมานะครับก็ไม่มั่นใจว่าเจ้ารถคันนี้จะเป็นหมู่หรือจ่านะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าเขาคือ ท่านสารวัตรเซนะครับ สารวัตรเซนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ายี่ห้ออิเซกิเนาะ ไม่ได้เป็นหมู่ไม่ได้เป็นจ่านะครับสอบผ่านเป็นสารวัตรเลยนะครับ สารวัตรเซนะครับตั้งชื่อให้ท่านนะครับ ท่านก็ ไม่งอแงเลยนะฮะโซ่ลำเลียงตกแค่2ครั้งนะครับนอกนั้นก็วิ่งยาวเลยนะ <laughs> ก็ต้องไขโซ่ลำเลียงด้านหน้านะครับไขแล้วก็ตึงโซ่ใหม่แล้วก็2ครั้งครับแค่นั้นเอง นะครับส่วนสายพานอะไรผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกอะไรก็เติมเรียบร้อยแล้วก็วิ่งยาวเลยนะฮะ เติมแต่น้ำมันดีเซลนะครับ ก็อัตราการกินน้ำมันก็วันหนึ่งก็ประมาณ150 บาทนะ วันหนึ่งนะครับ1วัน นะครับหมดน้ำมันไป150 บาทถึง200นะไม่เกินนี้ครับ ก็ถือว่าประหยัดพอสมควรนะครับ ดีกว่ามานั่งรอรถเกี่ยวไม่รู้จะมาเมื่อไหร่แล้ว เกี่ยวมาก็มีแต่ข้าวปนมั่วซั่วนะครับอันนี้ก็เลยใช้รถเกี่ยวของตัวเองครับเกี่ยวข้าวพันธุ์เดียวไม่มีพันธุ์อื่นปนนะครับ ข้าวก็เสมอกันเดะนะฮะไม่มีข้าวแจมนะครับ อันนี้ให้ทุกท่านได้เห็นเนาะนะครับให้ทุกท่านได้เห็น เดี๋ยวเราไปดูข้าวที่ผ่านการนะครับ นวดแล้วแล้วก็กำลังตากอยู่ครับ ครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้คือ ข้าวกก6ต้นเตี้ยนาน59นะครับ ที่ทำการเก็บเกี่ยวขึ้นมาแล้วแล้วก็ทำการตากนะครับ ก็ หลายลานเลยครับ นู่นเลยนะฮะ ยาวไปก็อาจจะตากหนาไปหน่อยนะฮะก็ตามจำกัดพื้นที่เนาะ นะครับ พื้นที่เรามีจำกัดก็ตากไปครับค่อยๆตากค่อยๆเก็บไป นะฮะถามว่าเครื่องเกี่ยวนวดข้าวมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีนะฮะโซ่ตก2ครั้งก็ ขันโซ่ให้ตึงแล้วก็วิ่งยาวนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับสำหรับเครื่องเกี่ยวแล้วก็ ถามว่าข้าวสะอาดไหมผมก็ถือว่าพอใจนะฮะ อยู่ในระดับที่พอใจนะครับอาจจะมีเศษฟางอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นปัญหาฮะ นะอย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะ จะมีเศษฟางบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็เอาไปเข้าเครื่องคัดมันก็ออกหมดครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ข้าวสะอาดดีอยู่นะฮะ อันนี้คือเกี่ยวเมื่อวานนะครับ เกี่ยวเมื่อวานนะครับอันนี้คือลักษณะเมล็ดข้าวเนาะ เกี่ยวไปแล้วเมื่อวาน นะครับ นี่นะฮะ ข้าวเม็ด ค่อนข้างยาวเนาะ ลักษณะเขานะครับเม็ดยาว สีเหลืองอ่อน นะครับโอเค ประมาณนี้ นะครับเอาให้ทุกท่านดูเนาะ นี่นะครับ ข้าวที่เกี่ยวออกมาแล้วนะฮะ ตากตอนเช้าเนาะ นะครับ ก็มีบางส่วนที่เก็บไปแล้วนะครับ ส่วนที่เกี่ยวก่อนที่แห้งก่อนก็บรรจุลงสอบ เก็บไว้เข้าเครื่องร่อนพร้อมเพื่อนนะครับ ก็ทยอยตากทยอยเก็บไปครับ นี่ฮะ เก็บเข้า กระสอบก็ รอครบ100กระสอบก็จะวิ่งเข้าไปคัดนะครับเข้าเครื่องคัดนะครับ ไปดูอีกร้านหนึ่งครับครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ นี่ครับ2ร้านเลย ก็ การทำงานของรถเกี่ยวนวดคอรวงนะครับของญี่ปุ่นก็วันหนึ่งก็ผมทำได้ประมาณ1ไร่นะครับ เช้าประมาณ15สอบนะครับ เย็นก็ประมาณ20กว่านะครับ รวมกันก็ประมาณ30กว่ากระสอบนะครับต่อวันนะครับ เกี่ยวแบบต่อเนื่องเนาะใช้เกียร์2ในการวิ่งเนาะ ก็จะได้ข้าวประมาณนี้ครับ การทำงานก็ ไร่ละ1วันครับ <laughs> ก็เกี่ยวไปครับไม่ต้องไปสนใจอะไรครับ ไม่ต้องไปวิ่งหารถเกี่ยวข้าวครับวุ่นวาย เกี่ยวมาก็ปนกันมั่วซั่วครับ ข้าวน่าน59ของผมใช้รถปักดำนะครับ ใช้รถปักดำ เป็นข้าวนาดำนะครับไม่ใช่ข้าวนาหวานนะฮะ ใช้รถปักดำครับส่วนนู้นก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ อันนี้คือแปลงลุ่มต่ำ ข้าวที่ได้จากรถปักดำนะครับข้าวที่ได้จากการดำมันจะเม็ดเต็มเม็ดตึงกว่านะครับข้าวนาหวานนะครับชัดเจนนะครับ สังเกตได้จากการเอาไปสีครับชั่งน้ำหนักกันเท่าๆกัน20โลเนี่ยฮะ มันจะเป็นข้าวสารออกมาเม็ดเต็มจะไม่เท่ากันนะครับ ข้าวนาดำจะได้เยอะกว่าข้าวนาหวาน ข้าวนาหวานจะออกเป็นเม็ดกลาง ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเขาแย่งกันกินเนาะ อยู่ชิดกันนะครับ แต่ว่าข้าวนาดำนาหยอดพวกนี้มัน มีช่องว่างของต้นนะครับรากเขาสามารถหากินได้ไกลเนาะ นะครับ โอเคอันนี้คือยังไม่ได้ลงมือเกี่ยวนะฮะ แปลงนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะฮะ ก็ค่อยๆทยอยเกี่ยวไปครับหลังเลิกงาน นะครับค่อยๆเกี่ยวไป